หนุ่มอินเดียทำคอนเทนต์เหยียดสตรีทฟู้ดชาติอื่น รวมของไทยด้วย กลายเป็นไวรัลดัง เจอคนสวดยับ ของตัวเองดีที่สุดแล้ว
แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้กับช่องเฟรนลี่ขี้เล่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2567 มีรายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้ มีคลิปวิดีโอของคอนเทนต์ครีเอเตอร์หนุ่มอินเดียรายหนึ่ง ตกเป็นประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์ดุเดือดบนโซเชียลมีเดีย ภายหลังจากเขาทำคลิปคอนเทนต์รวบรวมสตรีทฟู้ดแปลกๆมาจากหลายๆที่ พร้อมกับแสดงความรู้สึก ผะอืดผะอม ทำหน้าขยะแขยง แสดงความไม่อยากกินแบบสุดๆ โดยหนุ่มผู้ใช้เฟซบุ๊กพากุโซน โพสต์คลิปวิดีโอ reaction สตรีทฟู้ดสุดแปลกมาหลายตอน ซึ่งในตอนแรกๆส่วนใหญ่จะเป็นอาหารในประเทศอินเดีย จึงดูเหมือนว่าไม่มีประเด็นอะไรนะคะ และคลิปวิดีโอของเขาก็ได้รับความสนใจ มีผู้เข้าไปชมแต่ละคลิปมากกว่าหลายล้านครั้ง จนกลายเป็นไวรัลที่ได้รับความนิยมบนโลกออนไลน์เป็นอย่างมากค่ะ กระทั่งคลิปวิดีโอสตรีทฟู้ดสุดแปลกตอนที่ 7 ซึ่งถูกนำมาเผยแพร่เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา ครีเอเตอร์หนุ่มอินเดียรายนี้ ได้รวบรวมอาหารแปลกจากร้านข้างทางจากหลายที่ในเอเชีย ซึ่งรวมถึงหลายร้านในประเทศไทยด้วย เช่นร้านที่ตัดส่วนจมูกหมูไปสับขาย ร้านที่ขายปลาดุกทั้งตัว ร้านที่ต้มอึ่งขายเป็นตัวตัว ร้านที่แม่ค้าตัดเสื้อตรงหน้าอกแล้วใส่ชุดชั้นในโชว์ และร้านที่ขายต้มเครื่องใน ทำเอาเจ้าตัวแสดงความสะอิดสะเอียนจนถึงกับอยากจะอาเจียนออกมาเลยค่ะ และหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าว ถูกแชร์ต่อกันแพร่สะพัด ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรง ชาวเน็ตไทยจำนวนมากเข้าไปแสดงความคิดเห็นตำหนิพฤติกรรม การเหยียดหรือดูถูกอาหารของคนชาติอื่น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วอาหารสตรีทฟู้ดของอินเดีย ดูเหมือนว่าจะแปลกประหลาดและดูไม่สะอาดที่สุดแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ควรจะมาทำคลิปแบบนี้เลย นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์จากชาวต่างชาติ เข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกัน โดยหลายรายกล่าวเสียดสีว่า ความคิดเห็นแรก ที่เขาแสดงท่าทางไม่อยากกิน คงเป็นเพราะมันดูสะอาดเกินไป ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าสำหรับเขาต้องดูสกปรกถึงจะดูน่าอร่อย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ตลอดชีวิตในประเทศของคุณ คงไม่เคยเห็นอาหารที่สะอาด เลยมองว่าแปลกสินะ และความคิดเห็นถัดมาบอกว่า น้องชาย ฉันคิดว่ามันดูน่ากินกว่าของประเทศคุณเยอะเลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฉันคิดว่าคนอินเดียไม่ได้อยู่ในจุดที่จะเหยียดอาหารของชาติอื่นได้ อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ได้ใช้มือจับแบบสกปรกสกปรกเหมือนของคุณ และก็มีความคิดเห็นจากคนไทยเป็นจำนวนมาก มาแสดงความคิดเห็นในคลิปวิดีโอนี้ เราไปชมกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ความคิดเห็นนี้บอกว่า มันสะอาดเกินกว่าที่คุณจะกินใช่ไหม มันต้องเลอะเหมือนที่เคยกินถึงจะอร่อย คุณกินอาหารสกปรกในประเทศของคุณมาทั้งชีวิต และคุณไม่เคยกินอาหารสะอาด ถูกสุขอนามัยมาก่อน คุณไม่ชอบมัน มันสะอาดเกินไปสำหรับคุณ คุณต้องกินอาหารสกปรกเหมือนในประเทศของคุณเพื่อให้คุณชอบ อีกหนึ่งคนบอกว่า พี่ชาย คุณเพิ่งผสมอาหารจีน เวียดนาม และไทยข้างทางเข้าด้วยกันหรือเปล่า คุณเคยเดินทางไปนอกหมู่บ้านของคุณบ้างไหม ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ความสะอาดและความปลอดภัยเป็นสิ่งผิดกฎหมายในอินเดีย ฮ่าฮ่าฮ่า และความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ทำปฏิกิริยาต่ออาหารของประเทศอื่น ที่มีสุขอนามัยมากกว่าประเทศของคุณเอง กล้าหาญมาก ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ฉันไม่คิดว่ามันจะเหมาะกับใบหน้าและบุคลิกของคุณแม้แต่กับสัญชาติของคุณกับการกระทำแบบนี้ อีกความคิดเห็นหนึ่งบอกว่า อินเดียเป็นประเทศที่ไม่มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ประเทศอื่นเรื่องความสะอาด ความคิดเห็นนี้บอกว่า กับข้าวของคุณป้าเป็นอะไร ไม่เห็นมีปัญหาเลย มีแต่ปลาต้ม และคุณป้าถูกสุขอนามัย และเธอสวมหมวกเชฟและถุงมือ แม้แต่ร้านอาหารแรกพวกเขาก็ยังระมัดระวังมากขึ้น ความคิดเห็นนี้บอกว่า อาหารในประเทศของคุณเกือบจะไร้สาระ แต่คุณก็ยังกล้าที่จะวิจารณ์อาหารของประเทศอื่น ตลกอะไรอย่างนี้ บางความคิดเห็นก็บอกว่า ฉันคิดว่าอินเดียไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะดูถูกอาหารประเทศอื่น อย่างน้อยทั้งหมดนี้ก็ปรุงอาหารได้ดี โดยใช้ความร้อน แต่อาหารของคุณทำจากมือเปล่าที่มีแบคทีเรียเต็มไปหมด และความคิดเห็นนี้บอกว่าทำตัวเหมือนอาหารของคุณสะอาด ทุกครั้งที่คุณทำอาหารคุณใช้มือเปล่า น้ำที่ขายข้างทางไม่สะอาดเลย คุณล้างมือด้วยมัน ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า อาหารบ้านมึงอะสกปรกที่สุดในโลก และความคิดเห็นนี้บอกว่า ให้เดา อาหารดูสะอาดเกินไปสำหรับคุณใช่ไหม คุณถึงรู้สึกอยากจะอ้วก และคุณควรรู้ว่าประเทศของคุณไม่สามารถตัดสินอาหารของประเทศอื่นได้
ค่ะ และนี่ก็เป็นแค่เพียงความคิดเห็นบางส่วนนะคะ จาก 6,000 กว่าความคิดเห็น เพื่อนๆคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างคะ อาหารไทยสะอาดกว่าอินเดียหรือไม่ หรืออย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ